เอาเลยครับผม สวัสดีทุกช่วงเวลานะครับ ใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับ ผมก็ยังไม่เล่นนะ2 เดือน ผมเพิ่งจะรู้นะฮะช่วงเวลานี้ติดงานหลายอย่างนะฮะว่ากันไป ตัว x.oasys นะครับผมก็คือตัวที่ได้มานะตัว Click on Inventory นะครับผมสำหรับใครที่ได้นะครับ เราจะมีตัว NFT Bit นะครับผมซึ่งกดไปที่ NFT Bit นะฮะ จากนั้นเสร็จปุ๊บน้ำเลือกไปที่ Home World นะครับผมหรือเลือก World ที่ต้องการนะฮะ World ไหนก็ได้แล้วแต่ตัวคุณนะฮะ แล้วจากนั้นเสร็จปุ๊บโอเคนะครับผมเพื่อที่จะโอเคผมลองทำดูนะสำหรับใครที่ มีอยู่ในตัวนะก็ทำไปซะนะครับผม ปิดไปเลย Home World TT World Manage TTCC Home World Manage Sakura World Manage อะไรก็แม่งนะฮะ จากนั้นเสร็จปุ๊บนะฮะกดเข้าไป แล้วก็เสร็จปุ๊บเราก็จะ convert นะฮะเราจะได้มา color นะครับผม change นะครับผมเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สามารถ re นะครับผมเลือก ไอ้นี้ได้นะฮะ จากนั้นเสร็จปุ๊บ convert real นะครับผม เราก็จะได้ตัวละครมานะฮะก็คือตัวมังกรนะฮะ มังกรมายุนะครับผม อ่านว่ามาริวหรือเปล่ามารูนะครับผมกดเข้าไปปั้งเข้าไปนะฮะจากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับผมมันก็จะได้รับของมานะครับ มันจะ generate นะครับผมออกมาให้เรานะฮะ ซึ่งเราจะได้มีตัวละครมังกรมาเล่นนะฮะ เนี่ยตัวน่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับผมซึ่งจะมี training application ต่อไปในอนาคตนะครับผมซึ่งเราก็จะได้ไปเล่นกันนะฮะ ผมเข้าใจว่าประเทศไทยยังเล่นไม่ได้นะ อันนี้ไม่ชัวร์นะฮะเพราะว่าผม ยังไม่เสี่ยงนะฮะมันจะไม่เสี่ยงเล่นอะไรก็ตามที่เป็นตัวละครนะฮะถ้ามีขายปุ๊บเนี่ยผมจะพยายามที่จะขายทิ้งแม่งอย่างเดียวนะ เดี๋ยวรอดูก่อนผมอยากเห็นเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะมันจะมีการแข่งขันด้วยนะครับผม Join Race นะครับผม นี่จะเป็น นู่นนี่นั่น นี่นะจะมี next generation born นะครับผมเกิดมา generation next นะครับผมแล้วก็ give next generation นะครับผมก็จะเป็น วิธีการนะฮะในการเล่นนะครับผมจะมีเนี่ยเปิดเติบโตเปิดนู่นนี่นั่นนะครับก็สามารถเล่นได้ โดยส่วนตัวผมนะครับผมไม่ค่อยรู้สึกอยากเสี่ยงกดเข้าไปนะฮะโดยส่วนสัตว์จริงเลยผมรู้สึกอย่างจริงนะฮะแต่ผมอยากลองเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวลองดู ผมอยากลอง บิดดู มีแก๊สอยู่เล็กน้อยนะฮะเราสามารถ view full detail ได้นะครับผมเป็น permission นะครับผมซึ่งอันนี้เราต้องยอมรับความเสี่ยงกันเองนะฮะ กดไปจะถูกโดนแฮ็กหมดกระเป๋าได้ไม่เหลืออะไรสักอย่างเดียวนะครับผมก็เป็นไปได้เหมือนกันนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่อง Bitcoin กันนะครับผม ขี้เกียจเอาจริงๆแม่งพูดเรื่อง Bitcoin น่าเบื่อ น่าเบื่อเลย นี่บิตนะฮะ นี่จะเป็น Please Note Page Test นะครับ Refresh เดี๋ยวนะ ต้อง refresh รอ2นาทีเลยเหรอ นานเหมือนกันเนาะ โอเคครับ ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมลองไปเล่นดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งเอาตรงๆแล้วเนี่ยผมไม่ค่อยรู้สึกว่าโปรเจกต์มีอะไรแปลกประหลาดขนาดนั้นนะครับผม เดี๋ยวจะไปลองดูกัน โดยส่วนตัวหลายๆอย่างนะครับ ก็ยังมองว่าถ้าเราอยากลองเล่นอะไรสักอย่างนะเรารอไปเลยนะครับผมอย่าไปรอเวลานะนู่นนี่นั่นรอเวลาไปก็ไม่เล่นนะ Attribute นะครับผม Attribute นู่นนี่นั่นด้วยเลย นี่ผมได้ซีรีส์1มานะฮะ แล้วก็ตัว VF นะฮะ AU โอ้สุดยอด สุดยอด วันนี้ได้มาฟรีนะครับผม เป็น NFT ฟรีที่ได้มานะฮะ ซึ่งต้องยอมรับนะครับผมว่าการได้รับ NFT ฟรีนะมันก็เป็นข้อดีนะฮะ แล้วก็ข้อเสียเช่นเดียวกัน ไหนฟะ กูบิดแล้วไปไหนล่ะ นั่นเด็ reload อีกครั้งหนึ่งก็ได้อ่ะ นี่ไง โอ้ โอ้ที่จัง สีทอง โอ้สีทองด้วยสีทองด้วยจังดู สีทองนี่คือขายได้เหรอ มีใครมีสีทองมั่งอ่ะ เฮ้จัง นี่ convert นะฮะ ซึ่ง คุณจะไม่สามารถ revert เดี๋ยวนะ ผมเข้าใจอะไรผิดไหมเนี่ย คุณจะแปลงเป็นริวมาหรือไม่ถ้าแปลงริวแล้วมันจะกลายเป็น SBT แล้วคุณจะไม่สามารถแปลงเป็น N โอ้ มันไม่สามารถเปลี่ยนเป็น NFT ได้อีกแล้วหรือนี่ ดิวดิว โอ้เจ๋งจริงๆแชร์ฮะ ไม่ได้เล่นเลยนะบอกตรง เดี๋ยวต้องเดี๋ยว เสี่ยงสักอันดีไหม เดี๋ยวนะ ขอดูลิงก์ออฟตัวฟูหน่อยดิขายได้เท่าไหร่กันล่ะ คือ ดูทรงลักษณะนะครับของการปล่อยเนี่ย มัน volume การเทรดมันน้อยนะฮะเทรดไม่เยอะนะฟอร์น้อยมากนะครับผมแต่ดูทรงก็น่าจะพอสมควรอยู่นะ260แล้วครับ ต้องลองเล่นอ่ะ ไม่ลองเล่นก็ไม่รู้ว่าสนุกไหม ผม convert แล้วกัน ไม่ได้เครียดนะฮะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรามีโอกาสได้เล่นเราเล่นไปฮะ อะไรกันนะ transaction fail อ่ะ ทำไม มาละมาละ Reload อีกครั้งหนึ่งนะฮะอยากรู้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 อยากลอง เฮ้ยเนี่ยมังกรมาแล้วมังกรมังกร มังกรตัวนี้ไม่ใช่ NFT นะครับผมเป็น soulbound token นะครับผมนั่นหมายความว่า มันพยายามตัดลดอุปสงค์ของ NFT ทิ้งเหรอวะ น่าสนใจ นี่เป็นอันหนึ่งนะครับผมที่ถือว่าเป็นลักษณะของการทำงานที่เราได้เห็นอะไรหลากหลายนะฮะถือว่าดีมากเลย อาจังหวัด มังกรเทจังมังกรมังกร แล้วเราก็ไป Start Nurturing View ซึ่ง น่าจะเป็นเกมนะครับผม เป็น connection นะฮะ connecting เข้าไป เกม ผมว่าคนเล่นน่าจะไม่เยอะเท่าไหร่นะในลักษณะของการเล่นนะฮะ แต่เล่นให้ดูฮะอยากรู้เหมือนกัน ผมได้มังกรมาแล้ว Happiness อายุ1 ขวบ นี่เป็น Sky Food Ball Reset Position กินเอา สวัสดี ลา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  มึงเดินมานี่สิ ไอ้หนู ไอ้หนูอย่าเดินไปไกลนักสิไอ้หนู อ๋อมันรูปได้เป็น happiness น่ารักจัง ไอ้หนูยังไม่กินข้าวเหรอไอ้หนู โอ้เต็ม happiness เต็ม นี่มีแข่งด้วยอ่ะ มีแข่งกราวสกายผสม นี่ผมน่าจะได้มังกรดินนะ เล่นบอลไหมเล่นบอลไหม นอนอย่างนี้เลยเหรอ สำหรับใครอยากเล่นเกมแนวดิจิมอนนะฮะลองมาเล่นดูได้นะฮะ โอ้รักขอโทษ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 ที่ปลุกโทษที่ปลุก อายุ1 ขวบนี่ อะไรอะครับ ต้องการอะไรอะครับ โอ้กินอาหาร มันแข่งได้เลยปะวะ นี่แข่งแบบเบบี้นะฮะ ผมอยากเห็นกัน ไม่น่าจะไปแข่งได้ปะวะ เอาลองดูลองดูไม่ลองก็ไม่รู้ ไปเลยลูกพ่อไปเลย บูสแล้วมันเบียดเบียดทำไมวะ ไปที่สี่ที่สี่โอเคอยู่ ผมโดนเบียดอะ สำหรับใครที่อยากเล่นนะฮะลองมาเล่นดูได้นะก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนุกอีกอันหนึ่งนะครับผมซึ่งผมยังมองว่าก็เป็นเกมเกมหนึ่งนะครับในระบบเนาะ แต่ก็ยังไม่เห็นว่ามีอะไร ดูแปลกประหลาดขนาดนั้นนะครับไว้เจอกันสวัสดีครับประมาณนั้นนะฮะจากเกม x.oasys นะครับผมแล้วก็ตัว x.oasys นะครับรู้สึกว่าจะมีหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวว่ากัน